ໄດ້ກິນຊີ້ນໝູປ່າອີກແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ມື້ນີ້ ຂ້ອຍຕາດອນແບ່ງເຮີ ຖືວ່າ ໂອ້ ເຂົາໄດ້ໂຕໃຫຍ່ເລີຍ. ຊີ້ນໝູປ່າແຊບກວ່າໝູບ້ານຫຼາຍ ໂນ່ພ້ອມ ຄືວ່າໄປຄັນມົດແດງກໍປ້າຕົກຄັກກໍດີແຫຼະ ລາບໝູ.
ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຊົມ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆ ມື້ນີ້ກະ ຕອນເຊົ້າມື້ນີ້ກະຊິໄດ້ອອກໄຮ່ອອກນາຄືເກົ່າທຸກຄົນເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍທ້ອງຟ້າກໍມືດຄຶ້ມໆມາ ຄືຝົນຊິຕົກນີ້ແຫຼະ. ເມື່ອຄືນນີ້ຝົນຊິຕົກ ເມື່ອຄືນນີ້ນະ ຊາວບ້ານກໍດຳນາກະແລ້ວແຫຼະ ຂຽວໝົດແລ້ວພຸ້ນນະ. ເຮົາກໍໄປລ້ຽງງົວລ້ຽງຄວາຍຄືເກົ່າມື້ນີ້ກະ.
ເອົ້າ ຄຸນ
ໄປນານຳອີລຸງບໍ່? ໄປນາບໍ່? ສະບາຍດີດ້ວຍ.
ສະບາຍດີ.
ນົບຂ້າງແໜ
ສະບາຍດີ.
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 ມື້ນີ້ກໍຄ່ອຍໄປນາກ່ອນ.
ໄປນາກ່ອນ.
ບາຍບາຍດ້ວຍ.
ບາຍບາຍ.
ຕອນນີ້ສ່ວນຫຼາຍຊາວບ້ານເຂົາກໍແລ້ວນາແລ້ວທຸກຄົນ ມີແຕ່ໄປຫາລ້ຽງງົວລ້ຽງຄວາຍ. ເອົ້າ ທາງໄປນາຂີ້ຕົມຂະໜາດເລີຍ. ເມື່ອຄືນນີ້ຝົນບໍ່ຕົກທຸກຄົນນະ ຕົກເມື່ອຄືນເມື່ອວານນີ້. ມື້ນີ້ທ້ອງຟ້າຄຶ້ມໆມາຢູ່ພຸ້ນ.
ฮอดหน้าแล้ว เพื่อรับกินนี่นะ บ่ โอ้รับมาทาง โง่ควายออกแล้วก็ไปหาปลาขนาดทุกคนนะมันนี่เอาหลอมาตะบาน
อึ้งมันมาปั้นขนาดใส่ลุงบ่อึ้ง ปั้นขนาดตื่น
ปานขนาดทุกคนเลย มีผลก็คึมมาอยู่ขนาดขาดปองใหญ่หนึ่ง น้ำแห้งมาละบ่ปานปัญญาเกิด ขนาดพอดีเต็มพอดีทุกคนเลย ถ้าเต็มคักไปเลยตัวแรงลงมาหำอี ขนาดมีเอาเต็มซำนี้แหละน้ำมามันสีขาดอี เฮาเอาสอบเสื้อนำ ไปขึ้นไปหาให้ยุยกินก่อนมานี่ โอ้น้ำก็ยังทึนๆอยู่เลย โอ้ นี่มาให้ดูกินทุกคนได้ปะเนี่ย พอเพิ่มหมดทั้งหมดแล้วนะ
หมดขั้น
มันนี้ ได้ลาบเห็ดลาบหมูป่า เขาอีตาดอนได้หมูป่าเลยทุกคนเลย ไปกับพันกองแล้วก็พันทองสา อีตาดอนได้หมูป่าตัวนึงตัวบักใหญ่เลยเขาเอาใหญ่กว่าหากอนนี่ เขาก็พังเบิ่งมืออื่นมือฮือสิเข้าป่าทับเขา ล้างน้ำก่อนหมดทั้งหมดทุกคนเลย ก็ตัว นี่ คันหมูป่านะกับหมูบ้านนั่น หนังมันมีมันเลยนี่ มีแต่เนื้อมันทั้งหมดเลย คันหมู่บ้านนะมัน โอ้ตัวใหญ่ตามเบิ่งนี่ ได้กินซีนหมูป่าเลยทุกคนเลยมานี่ คอยตาดอนแบ่งเฮอ ถือว่าโอ้เขาได้ตัวใหญ่เลย มาเห็นลาบมานี่ ผักต้นมุนแล้วก็ โละน้ำหอนคือเก่า โอ้หนังมันก็นาเลยนะ เห็ดน้ำต้มเนี่ย ต้มโละนี่ทุกคนเลยทุกยาแล้วก็เห็ดน้ำสด ตัวนี้งาสิมาผัก คุณหมุน คั้นมดแดงบ่ ได้มดแดงนะทุกคน โอ้ได้กินลาบหมูป่าแล้วทุกคนเลย โอ้ เขาอีตาดอดแบ่งเฮอเบยหลายทุกคนเลย แม่นโลหนึ่งโลปลาย ถือว่าเขาได้โตใหญ่นะ สีมันก็ หนังมันก็ยังมีมันเลย คันหมูบ้านนั้น หนังนี่ติดมันแหละ ซอยหนังมันบัดนี้ ก่อน โละน้ำฮ้อนก่อนทุกคนเลย หดแล้วน้ำกัน โอ้โห สุดยอดเลย โละน้ำหนึ่งแล้วคั้นมะแดงบัดนี้ สุกเลย สุกหลายพี่แซ่บ ไปขันมดแดงก่อน ซอยหอมก่อน
งับแนวของเขานะ
ต้มให้น้ำสดเลยตัวนั้นนะ ซีนหมูป่าแซ่บกว่าหมูบ้านหลาย โน่หอมคือว่า ไปคั้นหมูแดงกับป้าตกคักก็ดีเลย ลาบหมูป่าคั้นหมูแดงทุกคนเลยมันนี่ นาวไม่มี สีส้มๆจังหน่อย คั้นหมูแดงมาแล้วเลย ตัวนี้เห็ดน้ำสด โอ้จะจากหน่อยนึงน้ำต้มนี่
เย็นใดบนนั้น
ซอยหนังมันเท่านำก่อน ต้มตัวนี้นะ ตอนนั้นยังแขกอยู่ ชวนมันนี่บ่
ส่วนที่มันพ่อให้หนูจะซื้อลาบอ่ะ มันสุด โอ้ย
เจียวแล้วเรียบร้อยทุกคน มาปรุงแล้วบัดนี้ โอ้เจียวกะ ตับกับพี่เละ ข้าวโคตัวนี้
ขนาดนุ่มมันหมดเลย
เรียบร้อยทุกคนเลย น้ำต้มเนี่ย อย่างอยู่กระซาบนี่ พอดีน้ำต้มน้ำสดเทน้ำสดเลย สุดยอด มามาทุกคน ข้าวทิ้งน้ำเดียวลาบหมูป่ามันนี่ป้าตก ถือว่าคักเลย นะ ตักเบิร์ดเสร็จ โอ้ได้ถ้วยหนึงพอดีน้ำสดกับถ้วยหนึงพอดีรส คักละ
มามาทุกคน เข้าเทคเดียวนี่ ปอลาบหมูป่าทุกคนเลย สองเธอเลยได้กินเขาแต่ดอนแบงเธอนะ เฮายังไม่ได้เฮาป่าอยู่หากันแล้วหน้า
เด้อทำเด้อพี่น้อง ไปนอนแล้ว
หนังมันก็อ่อน ถือว่าบีเมิร์ดจำทุกคนเลย ยังเคิงโทยอยู่น้ำต้มมันกะยังเคิงโทย ถือว่าคักเลยกินกะ ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลยวันนี้มาหน้ามาแล้วกับหาปานกันไหนกันหน้าไว้ คือท้องฟ้าก็คือ จะแดดๆนะ เราก็สิได้ปานอัดขนาโหไว้ตัวเริ่มมันขาดมันโหเราก็สิได้อัดไว้ มาเลี้ยงควายนำมานี่ตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงในคลิปหน้าพอได้ไหมขอบใจที่ติดตามและรับชม